One, two, three, four.
SAP Business One เรียนรู้ระบบ ERP สู่นักบัญชีสากล SAP Business One เป็นซอฟต์แวร์ ERP หรือที่เรียกกันว่า Enterprise Resource Planning สำหรับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง โดย SAP เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ ERP ที่มีชื่อเสียงระดับโลกสำหรับองค์กรทุกขนาดมานานกว่า 45 ปี สำหรับซอฟต์แวร์ SAP Business One องค์กรและบริษัทมากกว่า 50,000 บริษัททั่วโลกใน 150 ประเทศ 43 ภาษา ให้ความไว้วางใจใช้งาน โดยมีฟังก์ชันการทำงานที่มากมาย แต่มีความยืดหยุ่นมากด้วยโซลูชันส่วนเพิ่มมากถึง 500 โมดูลสำหรับทุกอุตสาหกรรม จึงสามารถมั่นใจได้ว่า SAP Business One เป็นระบบที่มีความเป็นมาตรฐานสากล ทั้งในด้านระบบการทำงาน และการบันทึกบัญชี ทำไมถึงต้องใช้ SAP SAP Business One เป็นระบบที่ช่วยจัดการเชื่อมโยงการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ภายในองค์กรเข้าด้วยกัน และฟังก์ชันใช้งานง่าย และยังสามารถช่วยรองรับการเติบโตของธุรกิจได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ SAP Business One ยังช่วยให้ผู้บริหารได้รับข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ในองค์กร เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจได้รวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ และมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ และการวางแผนได้ดียิ่งขึ้น
ครอบคลุมการทำงานทุกแผนก รองรับการใช้งานทุกเวลาทั้งออนไลน์และออฟไลน์ สามารถสร้างแดชบอร์ดและให้คุณดูข้อมูลทุกครั้งตามที่ต้องการ สามารถออกรายงานและทำการค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว
ERP เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ manage ได้ทั้งองค์กร โดยที่มี Common Database เก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ที่เดียวกัน เพื่อป้องกันความซ้ำซ้อนของข้อมูล ทำให้มีประสิทธิภาพ มีการแชร์ข้อมูลสูงสุด โดยแต่ละส่วนสามารถดึงข้อมูลส่วนกลางที่ตนเองสนใจมาวิเคราะห์ได้ และสามารถที่จะ integrate ได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Marketing Manufacturing Accounting และ Staffing
SAP ทำอะไรได้บ้าง 1. จัดทำระบบบัญชีและการเงิน 2. ระบบขาย 3. ระบบซื้อ 4. ระบบสินค้าคงคลัง 5. ระบบบริการหลังการขาย 6. ระบบผลิต 7. Software Development 8. ระบบรายงานเพื่อผู้บริหาร